ปุ่ม
ครับผม มื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งเด้ครับ วันพุธว่าซั้นเพิ่นว่า
เออ มื้อนี้วันพุธแม่นบ่
ครับ
อ่า เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทางผ่านทางแม่ครูเนาะค่ะ
ครับ
ฝากท้าวเวสสุวรรณ สองพัน ให้ณัชชา สองร้อย ยิ้ม สองร้อย แล้วก็นาคน้อยสองร้อยเนาะค่ะ
สาธุสาธุครับ ครับผม
อันนี้ของยิ้มเนาะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้ของณัชชา
ขอบคุณค่ะ
นี่ของนาคน้อยนะคะเด้อแต่ก็ร่วมบุญนำปู่ สองพัน บาทเนาะค่ะเนาะ
สาธุสาธุครับ
อ่าแม่ครูแต่งขึ้นให้แล้วเด้อค่ะเด้อค่ะหลายผู้หลายคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าเป็นงานใหญ่
ครับผม
ค่ะรำฉลองหอปู่ชีปะขาวพร้อมนางรำพร้อมกลองยาวเนาะค่ะหลายผู้หลายคนค่ะหลายผู้หลายคนได้มาร่วมงานนำกันมีโรงทานหลายอย่างเนาะค่ะปลาร้าแม่น้อยก็มาฮอดแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ปลาร้ายี่สิบโลเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็ร่วมบุญสิสร้างศาลานำว่าซั่นค่ะ
โอ้สาธุ สาธุครับ
ก็สิเป็นปูนจักร้อยถุงหรือว่าเทิงกระเบื้องเนาะค่ะกระเบื้อง
ครับ
ปูเนาะค่ะก็เพิ่นก็ได้แจ้งมาบอกแม่ครูไว้เนาะค่ะ
ครับ
หลายผู้หลายคนได้ร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็มื้อวันที่ยี่สิบเก้าให้ผ่านพ้นวันที่ยี่สิบเก้าไปก่อนเนาะค่ะเพราะว่าสิได้ไปรำถวายอยู่ทางวัดปู่เททองคือเก่า
ครับผม
ก็เอาเป็นมื้อใกล้ๆบ่สามสิบก็สามสิบเอ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
แม่แม่ครูก็เบิ่งสถานการณ์ก่อนสำหรับไม้นะคะไม้เท้าก็เพิ่นถามมาเนาะค่ะหลายผู้หลายคนว่าแม่นบ่แม่นของปู่บ่คันแม่นเพิ่นสิเอามาส่ง
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็หาปู่ลงมาค่ะจั่งถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ ก็ให้
เพิ่นก็ฝากมาทางยิมของของมาจากกรุงเทพบ่ค่ะ
ครับ ว่า กอทอมอ ครับ
เออมาจากกทมแล้วก็มาจากบึงกาฬ
ครับผม
เพิ่นก็ทักมาทางแม่ครูว่าแม่นของปู่บ่
ครับ
คันแม่นของปู่ก็สิเอาไปให้ว่าซั่นไปส่งเก็บไว้โดนแล้ว
ครับผม เพิ่นก็
อ๋อ มันลืมบอก
เออ
อยู่เรือนมันมีอันหนึ่ง
เออ
แต่ว่า
เพิ่น
นั่นล่ะถ้าถามปู่
แต่ว่าแม่เอาอันนี้มาให้ แต่ว่าสิมีอีกอันหนึ่ง
อืม
แต่ว่าก็เป็นไม้สัก ไม้พะยูงคือกัน แต่ว่าบ่รู้ว่าสิแม่นบ่
อืม แต่ว่าปู่ว่ามีของพ่ออยู่ล่ะของปู่ชีปะขาวเลาว่า
ครับ ก็ให้ปู่ ปู่เนรมิตเบิ่งเนาะครับเนาะ
เออเออคันคัน
ว่าสิแม่นบ่
คันแม่นของพ่อคันรู้ตัวว่าเก็บไว้ก็เอามาเลาว่า
ครับ
เพิ่นเก็บไว้แต่โดนแล้วเดะค่ะ แต่พ่อทันได้เสีย
เออ
แต่เป็นบ่ยาวเดะแม่ครู
นั่น
สิเป็นสั้นสั้นประมาณนี้แหม
เออ เออแต่ให้ปู่ส่องเบิ่งเอา
แล้วก็สิ
ครับปู่ส่องเบิ่งครับ
ว่ามันสิแม่นมันสิแม่นบ่นะมันสิแม่นของอยู่นำไผอยู่ทางใดทางทิศใดว่าซั้น
ว่าแม่นบ่ครับผม ครับ ครับผม
ปู่ก็กำลังสิหาพิสูจน์เบิ่งอยู่นี่มีคนเสนอมาหลายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ว่าของไผแด่ทางนครพนมนครปฐมทางสว่างทางบึงกาฬทางกรุงเทพเนาะค่ะเพิ่นเสนอมาว่ามีอยู่ว่าซั้นของเก่าแก่นั่นล่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
ว่าอยู่ไสเนาะค่ะ
คันแม่นเพิ่นก็พร้อมที่สิเอามาส่งครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่ามาแบบนั้น
อืมอันนี้คุณแม่อิหยัง ชื่อว่าจั่งใดนี่
อืม
แม่โอมดมแม่งใดคือว่า
แม่อุดมแล้วมั้งครับ
แม่อุดมค่ะ
โอ้ อืม
ว่าโอมดมว่า
อมดม
โอมดม
ใครปู่อ่านแนวสิก็จะอยากหัว
เอา เดี๋ยว
ให้ผู้อ่านผู้ก็
แม่อุดมชากลางค่ะ
แม่อมดม
นี่ครับแม่อุดม
บอกไป
โอ้ยเขียนว่าโอมเนาะแม่ครูก็อ่านโอมนั่นล่ะเขียน คุณแม่อุดมชากลางนะคะร่วมถวายให้แตงโมสามร้อยยิ้มสองร้อยนาคน้อยสองนัชชาสอง
ลืมโต๊ะโต๊ะสระอูดิ
สาธุ
นะคะ
สาธุครับ
สิให้ว่านี่เขียนชื่อบ่ถูก
ให้ผู้อ่านเฮาให้สิได้หัวเด้
เออยิ้มสองแตงโมสามเป็นห้านะคะ อันนี้อ่ะแตงโมกับยิ้มัค่ะนาคน้อยกับกับ
ขอบคุณคร บ
ค่ะ
นัชชาอ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้แม่ของปูเนาะค่ะ <laughs> แม่อมดมมาสิแม่
<chuckles>
เปลี่ยนชื่อให้เพิ่นเลียได้แตงโม
นั่งจดชื่อหลายหิวนอนครับ พากันย่างอ้อมเรือนอยู่
กาแฟรอบค่ำติ
<laughs> ครับผม
รับนางเขียนชื่อสัพพะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่เทวดาปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานแต่งขันนำปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างพร้อมกับนิมนต์ขอพรจากองค์ปู่ขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานแม่นจะบ่บ่แม่นเด้อว่าเด้อ
เออฮะมาอีนางนักน้องนิมนต์ปู่
เป็นสองมุมก็ได้เป็นสองขีด
นิมนต์ปู่คือปะขาวนิมนต์ปู่ตา
แยกคนละมุม
ตอนเย็นเย็นอาหารเย็นแต่ว่าไงวะถามว่า
ได้อยู่ เล่นนำกันได้บ่
อะ เดี๋ยวรับขันก่อน
บ่ได้สมัครสอง
เออนางอุดมประมาณนางอมดมแล้วลูกเราเออหา
เอาตัวนี้ตัวนี้
ทาง
เขียนถูกว่าว่าอีนางแต่เมาค่าใจร้อยค่าเหงาเนาะอีพ่อว่า
ตัวฉัน อะไรก็ ได้ยก การก็ได้หรือทางจิต
อ่ะให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่มาสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาจะเริญจะเริญอืมนะ
สาธุสาธุ
อืม
ซื้อแตงโมค่ะ
ปู่
อันนี้เอฟซีเออฝากมาทางท้องอีนางแตงโมโตเบอร์เรอฮะให้มีชื่อเสียงเรียงร่างหลายขู่หลายคนนะลูกเนาะเดี๋ยวพ่อจะรูดรูดรูดอืมรูดเป่ามาพ่อไม่ใช่อืมรูดได้ชื่อเออ
โอ้ รุ่นรายชื่อกำลังลุ้นอยู่
เออให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่มา
เอาหลายรอบไป
สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเจริญเจริญเจริญทั่วหน้าทั่วตา
สาธุสาธุปู่
เลยทุกผู้ทุกคนรำรำเรื่อยอืมอ่ะ
ร่วมบุญมากค่ะแม่ครู
เอออันนี้ร่วมบุญมานะลูกเนาะคือว่าจังไรอืมคือว่าถวันหรือว่าถูวัน
ตามนี้
อืม อืม เอออ้าวหามือโฉกมือหลักมือโฉกมือหมาสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเจริญเจริญได้คู่ผู้ทุกคนรำรำด้วยด้วยอืมมัวจ้ะ
ของลูกหมดแล้ว
อืม มึงยังลูก
หมดแล้วค่ะ
ข้างนี้มีไหม
ยังไม่มี
กำลังบวกจ้ะปู่ <laughs>
เออบวกคือหางบวกแล้วก็ลงกิ้มกิ้มกิ้มไปเออมามาตรงนี้ว่าเนาะมามาตรงนี้ว่าเนาะอยู่ห่างละอืม
อา
อ้าวมือนี้เป็นวันที่เช้าหาเมื่อมือเมื่อเรื่องมามาบอก
ครับ
จ้า
วันที่ยี่สิบห้าอยากขออีกพ่อหน่อยอืม อยากไปต่างประเทศแต่ไม่มีเงินค่ารถว่านี้อืมเฮ็ดจังไรคือไปรอดบ่มือนี่วันที่ยี่สิบห้าตอนแรกๆพอ ตอนยี่สิบจุดสามศูนย์มันไหมพออืมผ่านบ่พอยี่สิบจุดสามศูนย์ผ่าน ถามมาผ่านแดงผ่านด่านผ่านอยู่ได้มือแรกผ่านหลายคนพออืม
ผ่านอยู่บ่ปู่
ผ่านหลายคนพออืม ถามว่าบักเสียเอกผ้ามูผ่านว่าบักเสียเอกคือว่าเป็นชาอืมอืมอืม
เด็ดหลายรอบแล้วปู่
อืม ทำไมมือผิดพลาดบ่อยจัง
ครับ
มาเอาตอนนึงออกตอนนึงพอ
แม่นครับ
อืมมันคือเป็นจังสารพอน้ำบ่คูปอท่านปานตักกระแตงมาค่ะ เอออีนังก่อนก่อนถามว่าจะผ่านแดง หรือเปล่าอืมไปฟังว่ามันคือผ่านหนักคือมึงอืม
เสียค่าผ่านด่านก่อนปู่
มันคือผ่านหนักแท้ เป็นน้ำบ่เสียค่าผ่านด่าน
<chuckles>
มันผ่านหนักนะ ยิ้มผ่านบ่ยิ้มยิ้มผัดผ่านเนาะอืม
อืม
แตงโมกับผ่านเนาะอืม อีนั่งหลาพอกับผ่านมือแรงผ่าน
โอ้ สาธุๆ
ได้หรือมือแรงได้ แต่ว่าเขียนเอกนี่ขั้นบ่แต่งขันมาอย่างบ่ได้
สิฮ้อย <chuckles>
บ่ทันยาเนาะ สงสัยว่าผ่านเนาะ แต่ว่าขั้นขั้นเสียค่าผ่านด่านอาจจะได้แล้ว
ครับปู่
ข้าม
มันเป็นจังสันเลยอีหยังก็ได้
ข้าม ข้ามด่านมันนั่นเนาะปู่เนาะ
เออมันต้องมือมันต้องมีใจตัว คักแน่เนาะ คันว่ามีใจโตเฮ็ดหยังก็เป็นอืดอืดเขียนหนังสือก็เป็นง่วงโอ้อยากนอนอืม
จะรับกันของ เอฟ ซี กันจ้ะปู่
อืม มันเป็นจังสันตัวว่าว่าคนว่าว่าอีหยังล่ะ
<chuckles>
มันต้องผ่านจังสันเลยอีหยังกองก่อน
จ้าปู่
บ่มันเว้าคือคือหรือเว้าอีหลีได้
เจ้า
อันนี้เอฟพีร่วมบุญมาทางอีนางกองก่อยอืม
เพื่ออย่าผ่านด่าน
เออถามว่าอยากมีโชคมีลาภมีโชคมีมา
ร่วมสมทบติ ร่วมสม
ขอให้พ่อดลบันดาลให้พบเปลี่ยนหนึ่งสิ่งแล้วแล้วพอเออชื่อเสียงเรียงร่างกับมือนายมงคล นางสุภาพรนางสมศรีนางเฉนียงนางอำไพนางทวีอืมอ้าวให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงสู้ผู้สู้คนทั่วหน้าทั่วตาแล้วลูกเด้อจะเริญจะเริญเอาได้หรือเราได้หรือเราอืม
สาธุ ๆปู่
ผ่านอันนี้ก็ผ่าน
ปูนจ้ะ คาพานดานปูน
ไอ้เรื่องค่าผ่านเออจังสี่กับพ่อเว่ากันได้ ปกติบ่ค่อยเว่ากันอ้วนหลังเว่ากันนี่ คันมีค่าผ่านด่านผ่านแดน ก็พ่อแต่อ้วนหนามาคุยกันอืมก็เออเอาเดี๋ยวสิพิจารณาผ่านว่านี่ เบ้าง่ายว่าเรื่องอะไรอืมเรื่องหมูเรื่องแมวจังสิไข่แดงอืม อันไหนคือกันเหมือนเราล่ะ อืมว่าเราไปคิดหยังมากมากแม่ว่าดี
ครับผม
สิไปทางไหนมาแต่ทางไหนเออคันมีแนวตีตีตีมือเด้ให้ผัดง่ายแบบนี้ กินข้าวก่อนคุณเราดิ อันไหนก็ตามเออว่ามันถือเราจะถือมาถวายว่าแม่นนะอืม ชวนมากินข้าวก่อนอืม หมายถึงว่าท้าวเวสสุวรรณ เฮ็ดแล้วจังไดละว่ามันไดเราจังเฮ็ดนะ ผู้ว่าคนกูว่าไรกูว่าคืออืม นั่งถ่ายอยู่หันว่าคือ นั่งถ่ายอยู่หันไปเช่าหอคำอืม ผู้รักคนโอ้เพิ่นกำลังเริ่มขาผู้ขาถวายน้ำเด้อถือว่าพระทุกหมดงวดคือว่าเฮ็ดอางะอยู่อืมถือนั่นน่ะ
ครับผม
อืม ว่าแม่นอันอื่นอางะเลยว่ามันบินว่ามันบินลอตเตอรี่อางะร้านเงินร้านอืม อันนี้ค่า ผ่านแดนผ่านด่านเขามาเคลียร์อีกว่าเขาเอื้องกองก่อยว่ะ
จ้ะปู
อืมเออจังคือบอกกันได้อืมพ่อพ่อไข่อยู่เดี๋ยวเบิ่งก็เด้อนับเบิ่งมันครบบ่ครบกับอีกงานอีกละบาทอืมเรียกโกรกไทยเหรอยืมเออผู้ถอมแท่มแบบมันยืมอยู่
ครับผม
One two three four five six seven eight nine ten. One two three four five six seven eight อืม
หือ
บ่ครบ
อืม
เรียกว่าเรียก
ครับ
อืมไป เอามาไปของแท้ จงมาฉันเลยนี่ เดี๋ยวพ่อจะตรวจตา
ปู่ ครับผม
ค่ะปู่
มาดูสิ เดี๋ยวดูก่อน one two three four five six seven eight nine ten เดี๋ยวกันเด้อ one two three four five เดี๋ยวฟังกันอันนี้ว่างวันนี้เนาะ one อืมเดี๋ยวคือจะมามา นี่เอาวัน
สาธุปู่
อันนี้ อันนี้นะคาพานดาน
ครับผม
ใช้เอาไปทางไหนเราก็ว่างไว้ คาพานดานของยืม
ครับ
อันนี้จักแม่อาอีนั่งกองก่อน
จ้ะปู
ไปพิจารณา มันต้องมีคาพานดานพานแดนนะ
ครับผม
อืมคืออีหยังกระดาษไหมวะอืม ผ่านดูหรอกอืมแล้วเบิ่งคักหลายอืม ได้คือเราจะคิดหลายอืม สำหรับอาหารแรง
ครับผม
อาหารแรกคือไปต่างประเทศอืมแต่เรียกว่าเรื่องต่างประเทศก็เอออยากตกเครื่องอืมผู้รักเขาก็อยากตกเครื่อง อีนั่งหนักหนักตกก็ตกผู้ขากันนั่งก็มีหลักว่า ไม่เป็นไรเนาะอืม หาลูกร้านได้มาเฮ็ดมาถางซอยกันเนาะลูกเนาะเออทางไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อพอผ้าคือผ้าสั่งเท้าไว้คือวัน แดงสวรรค์แดงนรกอืมพร้อมกับไอ้นั่งหลาวาจากทางท้าว่าอืมไปถาพักถาเท่า เป็นห้องเป็นเงาใหายคนไปคนมาอาไปเลยคือกันแล้วลูกเด้อ
ครับผม
พิจารณาเลยว่าผ่านอืม พิจารณาเลยว่าผ่านสำหรับไม่ค่ะปูตาหรือว่าปูชื่อผักค้าเขาปูตาไม่มีปัญหา ปูตามันคนวัยรุ่นอยู่แล้วไม่ใช่ไม้หรอกอืม
ครับผม
แต่ปูชื่อผักขาวที่ไม่ใช่อืม ถามว่าเสนอมามือ มาจากไหนใช่ไหม ยังไม่เห็นเลย อืม
อยู่ กอทอมอ ก็บ่แม่นบ่ปู่
ไม่ค่ะอืม
อืม
อีนั่งหลาว่ามือก็พอรู้บุญกาบ่ไม่ ยังไม่ค่ะอืม ไม่แล้วเขาจะเสนอมาเร็วๆนี้อืม เก็บไว้นานเนาะอืมกว่าจะโผล่ นั่งบ่ถึงเวลา กับบ่แมว
โอ้ บ่ฮอดเวลาก็บ่แม่นบ่ปู่
อืม